สวัสดีครับผม พบกันกับช่อง Dy Suttiparpa นะครับผม วันนี้ผมมาขายของ ขายแคบขายตี้วัดดอนเปานะครับผม นี่ครับผม หมู่ที่ 4 ตำบลดอนเปา อำเภอแม่วาง จังหวัดเชียงใหม่นะครับผม เป็นงานส่งสก๋านตุ๊ลุง หรือว่างานปอยล้อ หรือว่างานเผาศพตุ๊เจ้าอันเดียวกันนะครับผม เดี๋ยวจะไปถ่ายให้รับชมในงานนะครับผม มีบ่าแตงขายด้วยนะครับผม แล้วก็มีผ้าเสื้อใหม่ เอามาขายผืนละ 50 นะครับผม เหมาะ บ่าแตงก็ถุงละ 10 บาท 20 บาท เหมาะๆ นะครับผม
ต่อมา
อันนี้แคบ ร้านแคบขายผมอยู่เพ่นะครับผม
ในสมัยนั้นเป๋นนายจันทร์
แคบขีดละ
ได้เข้า
แคบขีดละเต้าใดเนาะ 25 ว่า 30
เป๋นนักก๋าน
แคบขีดละ 25 ไส้ขีดละ 40 เนาะ ไส้ขีดละ 40 แคบขีดละ 25 นะครับผม เอาบะหรี่ไม้มาตวยนะครับผม กิ๋นบ่ตานนะครับ ขาย 10 บาท 15 บาท แต่ถ้าบ่ได้ขายเดี๋ยวแจกครับผม
ศึกษาเทศบาลวัดดอนเปาโรงเรียนดีแห่งนี้
เดี๋ยวผมเข้าไปถ่ายภายในวัดแล้วก็บริเวณรอบๆ งานให้รับชม แล้วบึ้นจะไปลืมรับชมมันคลิปนะครับ อันนี้รถโฮงทานมาละ บึ้นจะไปมาลืมรับชมคลิปตอนเผาศพ ผมจะถ่ายให้รับชมนะครับผม บึ้นนะครับ ตอนประมาณตอนบ่ายนะครับผม แต่สตรีมอาจจะตอนแลงตอนค่ำนะครับผม พอดีมันต้อง
ผม จนได้รับการผ่าตัด
ต้องใช้ไวไฟสตรีมคลิปนะครับผม เนื่องจากเน็ตผมสตรีมนี่มันบ่ปอนะครับ
จนกระทั่งเวลา 2550 ได้อุทิศตนตั๋วเข้ามาบวชในพระพุทธศาสนา ได้กระทำก๋านอุปสัมปทาเปกขาอุปสมบทหมู่อยู่ตี้วัดพระสิงห์วรมหาวิหารเวียงเจียงใหม่ มีพระเดชพระคุณหลวงป้อต้านเจ้าคุณพระเทพสิงหวราจารย์ ด็อกเตอร์ รองเจ้าคณะจังหวัดเจียงใหม่ เป๋นพระอุปัชฌาย์ และได้มาฝากตั๋วในต้านพระครูวิโรจน์ศิลาภรณ์ วัดอุโมงค์มหาเถราจารย์ ได้มาปฏิบัติธรรมสมถกรรมฐาน วิปัสสนากรรมฐานสืบมา ได้เป๋นพระสงฆ์ดีศรีศาสนา จ๋นกระทั่งเวลาผ่านไป 10 กว่าปี๋ขวบเข้า ตุ๊ลุงจันทร์แก้วต้านเจ้าก็ได้เกิดอาก๋านอาพาธล้มป่วยลง ก็ปิ๊กมาทำก๋านรักษาตี้แดนมาตุภูมิบ้านเกิดแม่วาง และมาเปิ้งบารมีบุญต้านพระครูสุเมธธรรมวงศ์วัดดอนเปา ลูกหลานตันดีวงศ์ตระกูลนี้ตังหลายก็มาผ่อเฝ้า จ๋นกระทั่งวาระสุดท้าย 28 สิงหาคม 2567 12 นาฬิกา
อันนี้ตางบริเวณในวัดนะครับ ตู้ตี้เปิ้นเตศน์มีไหนบ่ฮู้นะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้รับชม นี่ก็ถ้าจะเป๋นจาวบ้าน อันนั้นน่ะเป๋นแขกตี้เปิ้นมาจากตี้ไก๋เนาะ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้รับชมบริเวณเนาะ ในวัดร่มรื่นเย็นสบายดีนะครับผม ประชาชนก็มาเยอะอยู่ คาดว่าแคบขายจะขายเสี้ยงนะครับผม อันนี้ก็มีพระธาตุเหมือนกั๋นนะครับผม ตี้เปิ้นสร้างขึ้นมา เป๋นปี๋เป๋นปี๋นี่นะครับผม มีเหมือนตี้วัดไอ้ตี้ผมถ่ายไปวันนั้นเนาะ วัดปันตนเนาะ ทำเหมือนกั๋นนะครับ งามนะครับ ทำแบบนี้ ประชาชนตี้มาร่วมงานชุดขาวชุดดำนี่เพียบนะครับผม โรงทานน้ำเปิดแล้วครับ อันนี้ผมหยอกชาเย็นก่อนนะครับผม หวยก็เพียบนะครับผม เดี๋ยวถ้าปะคนฮู้จักก็สัมภาษณ์เนาะ นี่เหมือนปะคนฮู้จักกันนะครับผม ข้างหลังวัดนี่ก็จะ <laughs> เป๋นโฮงทานขันโตกนะครับ ก็ว่าของกิ๋นตุ๊เจ้าก็บ่ฮู้นะครับ เนี่ย อันนี้เป๋นตางออกไปละ นี่น่าจะเป๋นโฮงทานขันโตกเนาะ เดี๋ยวผมจะปาไปดูตางอื่นพ่องนะครับ วัดดอนเปานี่ผมมาขายบ่อยเหมือนกั๋นนะครับผม งานมันจะมีงานสรงน้ำ งานฮับพัดยศ งานซออย่างนะ พญานาคเปิ้นงามเนาะ มีพระพุทธรูป พุทธเจ้านี่ก็งามนะครับผม อันนี้คือเทวดานะครับผม สาธุ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามและรับชมนะครับผม ติดตามผมไปเรื่อยๆ ครับ เดี๋ยวผมมีคลิปให้รับชมแหมเยอะแยะนะครับผม อันนี้คือบนวิหารนะครับผม ความจริงเปิ้นหื้อถอดรองเท้าเข้าไปเนาะ เดี๋ยวผมจะถ่ายตึกหน้านี้นะครับผม นี่เปิ้นก็จะเอาไว้จัดเลี้ยงพระสงฆ์องค์ข้าเจ้านะครับผม เดี๋ยวฉันเพลกั๋นเนาะ ในวัดนี้นะครับผมเนาะ สุมาด้วยนะครับ นี่นะครับผม เดี๋ยวเปิ้นฉันเพลในซ่าด้วย อันนี้ก็เป๋นพระเจ้าเก้าตื้อเหมือนกั๋นนะครับผม เหมือนวัดบ้านผมเลยครับ งามนะครับ โอเคครับผม ขออนุญาตนะครับ ไป เดี๋ยวไปดูตางอื่นต่อนะฮะ โอ้ วันนี้บรรยากาศดีนะครับผม ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ฝนบ่มีนะครับผม แบบบรรยากาศครึ้มๆ ตอนนี้ครึ้มๆ ลมเย็นมาพ่องนะครับผม อากาศบ่ปอฮ้อนนะครับ ชื่นใจนะครับผม มันอวมๆ ฮ้อนๆ เนาะ กิ๋นน้ำเย็นไป
น้อมนำมา
นี่บริเวณภายในวัดนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูบริเวณที่เขาว่าเปิ้นเลี้ยงโฮงทานนะครับผม นี่ผมจะเตียวถ่ายไปตาง
ภัตตาหาร
ไปตางหลังนะครับผม ตี้แขนก๋ายหน้าเปิ้น อายเปิ้นนะครับผม แล้วแหม
ทุกสิ่งต่างตังสะปะริวารัง
กั๋วเปิ้นว่า
พร้อมมาตั้งไว้สองหน้า
เปิ้นนั่งสำรวมก่อน แล้วเฮามาถ่ายยูทูบอย่างเงี้ยเนาะ
ตังสามประก๋าน
อ๋อ คนสวดนี่บ่ใจ้ตุ๊นะครับผม เป๋น
ตังสามประก๋าน
เปิ้นฮ้องเป๋นอะหยังวะ เป๋นปี้หนานนะครับผม เป๋นต้านมหาเนาะ โอ้ย มาเป๋นลำรถแล้วนะครับผม ใผชอบเลขอะหยัง เลขตุ๊เจ้า เลขอะหยังก็ เรียกกั๋นเอาคนเดียวนะครับ
เพื่อหื้อแล้วเสียยังกรรมกำหา
คนตี้เตศน์นี่บ่ใจ้เป๋นตุ๊เจ้านะครับผม แก๊นเซาะหาว่าตุ๊องค์ไหนเปิ้น อันนี้นะครับ
เป๋งแล้วจะได้อุทิศ
นี่ผ้าผืนละ 20 เข็มขัด 40 60 100 มีหมดนะครับผม เสื้อผ้า ชุดขาว ชุดดำ เดี๋ยวผมว่าผมจะซื้อผ้าผืน 20 นี่ เอาไว้ปูโต๊ะงามดีฮะ เดี๋ยวก่อน รอขายครัวได้สักหน่อยก่อน ตอนนี้ยังไม่ได้ขายนะ ร้านค้าอยู่แถวนี้นะครับผม ผ้างามๆ ก็มี เป๋นลาย เป๋นลายก็มี อันนี้เป๋นขายทองก็มีนะครับผม กระเป๋า ชุดเพียบนะครับผม
ได้ต๋ายไปเป๋นผี
คนตี้เตศน์นี่เปิ้นฮ้องเป๋นต้านมหานะครับเนาะ
บ่ได้อาบ อยากบ่ได้กิ๋น ดังอั้นก็ดี ก็ขอกุศลผลบุญเยื่องนี้ ได้จุจอดรอดเถิงเติงแก่ดวงวิญญาณ หื้อได้ฉันได้บริโภค หื้อได้ป๊นเสียยังตี้ยาก หื้อได้พรากเสียยังตี้ตุ๊กข์ หื้อได้เถิงสุข
เปิ้นฮ้องหยัง ลากจูงปราสาท เดี๋ยวผมก็จะถ่ายไปนะครับผม
กาละบัดนี้แม่นว่าดวงวิญญาณอยู่ไก๋ สุดวิสัยไปบ่รอด ขออัญเจิญเจ้ายอดมเหสักขา เตวบุตรและเตวดา ต๋นมีอิทธิฤทธีแก่กล้า จุ่งนำประวัติข่าวสารก๋านกิ๋นตานนี้ จุจอดรอดเถิงเติงแก่ดวงวิญญาณ ไปรอดมายามเจ๊า หื้อได้กลับก๋ายเป๋นดังจังหัน คือว่าคาบข้าวงาย ไปรอดมายามขวาย หื้อได้กลับก๋ายเป๋นดังจีวรแผ่นพันผ้า ไปรอดมายามลา หื้อได้เป๋นอาสนะตี้อยู่และตี้นอน ไปรอดมายาม
คนก็นักอยู่นะครับผม บ่ฮู้ว่าโฮงทานเปิ้นมีตางใด เดี๋ยวเฮาไปตามดูกั๋นนะครับผม โอเคครับ คลิปนี้จบเต้าอี้ก่อน เดี๋ยวไปตามเซาะหาโฮงทานก่อนว่าเปิ้นจะเลี้ยงข้าวอย่างใด น่าจะเป๋นขันโตกนะ ตางนี้ก็บ่ใจ้มีหยังนะครับผม โอเคครับ ขอบคุณทุกท่านครับผม สวัสดีครับ เดี๋ยวต๋อนลากจูงปราสาทจะไปลืมรับชมคลิปต่อไปนะครับผม สวัสดีครับผม